สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง Worrex Official กันอีกครั้งนะคะ วันนี้เราก็จะมานำเสนอสินค้าตัวใหม่สินค้าขายดีของทางบริษัทอีกแล้วค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็จะนำเสนอกันเป็นเครื่องสแกนรุ่น ดับเบิลยู หกหนึ่งศูนย์ แล้วก็ ดับเบิลยู แปดหนึ่งศูนย์ นะคะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าเจ้าสองรุ่นนี้การใช้งานเป็นยังไง แล้วก็มีความแตกต่างกันยังไงบ้างค่ะ ค่ะ ทีนี้เดี๋ยวเราจะมา unbox กันให้ดูนะคะ ว่าในกล่องสินค้าหลังจากได้รับสินค้าแล้วเป็นยังไงกันบ้าง ก็นี่เลยนะคะ หลังจากได้รับสินค้ามานะคะ ก็จะมาเป็นกล่องแบบนี้ อย่างแรกหลังจากเปิดขึ้นมานะคะ เด่นๆเลยที่จะเห็นก็คือเครื่องสแกนนะคะ ทางบริษัทเขาก็จะห่อบับเบิ้ลมาให้แบบนี้นะคะ ไม่ต้องกลัวกันเรื่องการขนส่งการตกกระแทกนะคะ แล้วก็นี่ค่ะ เครื่องสแกนค่ะ ในกล่องนะคะ นอกจากเครื่องสแกนก็จะมีนี่เลย สมุดคู่มือการใช้งานเบื้องต้น แล้วก็สายเสียบค่ะ ยู เอส บี นะคะ แล้วก็ที่สำคัญเลยค่ะ หัว ยู เอส บี นะคะ ค่ะ ทีนี้ในส่วนของการใช้งาน เราก็จะมาดูกันนะคะว่าหลังจากได้รับสินค้าแนะนำให้ลูกค้าเสียบชาร์จแบตทิ้งไว้ สี่ถึงหก ชั่วโมงก่อนการใช้งานนะคะ ซึ่งการเสียบชาร์จแบตลูกค้าสามารถนำหัวด้านนี้ที่เป็นสี่เหลี่ยมแบบนี้นะคะ เสียบที่ท้ายเครื่องได้เลยค่ะ แบบนี้นะคะ ด้านนี้ที่เป็น ยู เอส บี สามารถเสียบกับ ซี พี ยู คอมพิวเตอร์ได้เลยนะคะ ค่ะ ทีนี้เรามาดูการใช้งานของเจ้าสองรุ่นนี้กันนะคะว่ามีข้อเหมือนหรือข้อแตกต่างกันยังไงบ้างค่ะ เริ่มจากสิ่งที่เหมือนกันก่อนนะคะ เรื่องแรกที่เหมือนกันนะคะ ก็จะเป็นเรื่องของการเชื่อมต่อค่ะ ในเรื่องของการเชื่อมต่อนะคะ สองรุ่นนี้ก็จะรองรับการเชื่อมต่อได้สามแบบเหมือนกันเลยนะคะ แบบแรกนะคะ ก็จะเป็นการเชื่อมต่อแบบเสียบสายปกติ ง่ายๆแบบนี้เลยค่ะ สามารถเสียบสายแล้วก็ยิงสแกนได้เลยนะคะ แบบที่สองก็จะเป็นการเสียบหัว ยู เอส บี เข้าไปแบบนี้ได้เลยนะคะ โดยระยะการส่งสัญญาณจะอยู่ที่ หนึ่งร้อย เมตรเลยค่ะ และแบบสุดท้ายซึ่งเป็นจุดขายเรียกว่าไฮไลท์ของสองรุ่นนี้เลยค่ะ ก็จะเป็นการเชื่อมต่อผ่านสัญญาณบลูทูธนั่นเอง ระยะการส่งสัญญาณแบบบลูทูธก็จะอยู่ที่ประมาณ สิบถึงสิบห้า เมตรนะคะ การใช้งานของรุ่นนี้นะคะ ก็จะสามารถใช้งานได้ยาวนานสูงสุด หกถึงแปด ชั่วโมงเลยค่ะ รุ่นนี้สามารถรองรับระบบเปลี่ยนภาษาอัตโนมัติบนระบบ Windows ได้นั่นเองนะคะ ลูกค้าไม่จำเป็นจะต้องเสียเวลาเปลี่ยนแป้นพิมพ์ภาษาให้เป็นภาษาอังกฤษก่อนการสแกนค่ะ นอกจากนี้เครื่องสแกน สอง รุ่นนี้ยังรองรับระบบโหมดจัดเก็บข้อมูลหรือโหมด Inventory นั่นเองค่ะ ลูกค้าสามารถนำเครื่องสแกนไปสแกนเก็บข้อมูลไว้ในตัวเครื่องได้ก่อนแบบนี้นะคะ แล้วค่อยนำมาสแกนถ่ายโอนข้อมูลเข้าคอมพิวเตอร์ได้ภายหลังค่ะ เนื่องจากหัวอ่านของทั้งสองรุ่นนี้เป็นหัวอ่านแบบกล้อง ทำให้สามารถสแกนบนหน้าจออิเล็กทรอนิกส์ได้โดยตรงแบบนี้ด้วยนะคะ ทีนี้เรามาเปรียบเทียบความแตกต่างของเจ้าสองรุ่นนี้กันดูนะคะ อย่างแรกเลยก็จะเป็นในเรื่องของหัวอ่านค่ะ รุ่น หกหนึ่งศูนย์ นะคะ จะเป็นเครื่องสแกน หนึ่ง ดี รองรับการสแกนเฉพาะโค้ดแท่งเท่านั้น โดย หกหนึ่งศูนย์ จะเป็นหัวอ่านแบบ ซี ซี ดี นะคะ ลักษณะแสงที่ออกมาก็จะเป็นแบบเส้นแบบนี้นะคะ ในขณะที่ แปดหนึ่งศูนย์ จะเป็นหัวอ่านแบบ ซี มอส ค่ะ ลักษณะแสงที่ออกมาก็จะเป็นเส้นสี่เหลี่ยมแถบใหญ่ๆแบบนี้เลยนะคะ ทำให้รุ่นนี้รองรับการสแกนทั้งโค้ดแท่งแล้วก็ คิว อาร์ Code นั่นเองค่ะ กรณีของโค้ดลูกค้าที่เป็นโค้ดสีต่างๆ ก็จะต้องเป็นเครื่องสแกนแบบ สอง ดี รุ่น แปดหนึ่งศูนย์ เลยค่ะ เนื่องจากรุ่น หกหนึ่งศูนย์ นะคะ จะไม่สามารถสแกนได้นั่นเองค่ะ แล้วนี่ก็เป็นตารางสรุปที่เราทำมาให้ดูกันแบบง่ายๆแบบนี้นะคะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะสำหรับความพิเศษของเครื่องสแกนรุ่น หกหนึ่งศูนย์ แล้วก็ แปดหนึ่งศูนย์ ที่วันนี้เรามาทำความรู้จักกันสำหรับลูกค้าท่านใดที่สงสัยและมีข้อสอบถามเพิ่มเติม สามารถทักมาได้ที่ at sign Worrex ที เอช หรือโทร ศูนย์ สอง ศูนย์ เจ็ด เจ็ด หก ห้า แปด หก หรือลูกค้าท่านใดที่สนใจสั่งซื้อ สามารถสั่งซื้อได้ทาง Shopee ได้เลยนะคะ เพจ Worrex Thailand ค่ะสำหรับวันนี้คงต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ